สวัสดีครับ TK Epoxy สวัสดีครับ TK Epoxy วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิต การปรับหน้าไม้ด้วยรางเราเตอร์หน้าไม้ทีนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำเสนอ วิธีการปรับหน้าไม้ด้วยรางเราเตอร์ ขนาด กว้าง1.50 เมตรยาว1.30 เมตรด้วย เราเตอร์ ดอกกงจักรด้วยการ face ไม้เป็นชั้นๆๆนะครับติดตามชมครับ การทำงานของเราเตอร์ ในการปรับหน้าไม้ จะมีองค์ประกอบหลักอยู่ตัวราง แล้วก็ ตัว รางขวางนะครับ ซึ่งจะใช้การ face โดยการ face ไม้ทีละ 2 มิลถึง 3 มิล ส่วนดอกที่ใช้ จะเป็นดอกกงจักรครับ สเกลในการปรับไม้ปรับทีละ 2 ถึง 3 มิล เดี๋ยวผมสาธิตให้ชมครับ หลัก การทำงานของตัวปรับรางไม้ หน้าไม้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวราง แล้วก็เป็นตัวสไลด์ในการปรับ เป็นสไลด์อิสระ